การตัดสินนะครับบางครั้งผมผมโดนจนแบบบางครั้งมวยน่าชนะก็ให้แพ้ครับมันก็เสียกำลังใจในการทำผมทำเต็มที่นะครับเต็มที่ที่สุดผมไม่รู้เขาคิดอะไรแบบเขาด่าแรงมากเขาหาว่าผมทำอย่าง อย่างงู้นอย่างนี้แต่ผมไม่เคยทำอย่างนั้น
สวัสดีแฟนมวยทางมวยเด็ดสังเวียนเดือดทุกช่องทางนะครับวันนี้ครับผมกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับทางโลกออนไลน์นะครับไม่ว่าจะเป็นทาง YouTube หรือว่า Facebook ครับเรามาพูดคุยกับบุคลากรในวงการมวยหนึ่งคนกันแล้วกันที่เราบอกว่าตอนนี้เนี่ยโอ้โหคือทุกคนเนี่ยรู้จักเขาแน่ครับต้องเคยผ่านตาต้องเคยผ่านหูครับและที่สำคัญเนี่ยโอ้โหมีเรียกว่ามีกระแสมากมายในวงการมวยแล้ววันนี้ครับผมได้รับเกียรติจากพี่ก๋วยบางคอแหลมครับสวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีครับ
ทักทายแฟนมวยหน่อยครับพี่
ผมวุฒิชัยทับทองหรือก๋วยบางคอแหลมครับ
นะฮะ
ดิฟผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสารสกัด ซี บี ดี จากธรรมชาติ ประโยชน์ของ ซี บี ดี ลดความเครียด ลดความวิตกกังวล ปรับสมดุลร่างกาย ลดอาการปวดและอักเสบเรื้อรัง เพิ่มประสิทธิภาพในการนอน สีม่วง ซี บี ดี กัมมี่ สูตรกลางคืน ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการนอนได้ดียิ่งขึ้น หลับลึก หลับสบาย สีแดง ซี บี ดี กัมมี่ สูตรกลางวัน เพิ่มความสดชื่นในตอนเช้า พร้อมลุยทุกสถานการณ์ สีเขียว ซี บี ดี กัมมี่ สูตรภูมิคุ้มกัน เสริมสร้างภูมิคุ้มกัน ช่วยให้ร่างกายได้ผ่อนคลาย ซี บี ดี Oil สูตรทุกเวลา บรรเทาอาการเจ็บปวด ลดความเครียด ปรับสมดุลร่างกาย ดูโปรโมชั่นและสั่งซื้อได้ที่ ไลน์ Official at ดิฟมวยเด็ด ให้เราดูแลคุณ
คุณวุฒิชัยทับทองนะโอ้หลายคนเนี่ยยังไม่รู้จักนะครับเอาวันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมกุ้ยช่ายไร้ตรงนะจะพาทุกคนมารู้จักกับพี่ก๋วยหน่อยแล้วกันว่าโอ้โหตอนนี้นี่มวยต่อยทุกศึก
ครับ ครับ ครับ
ต่อยทุกวัน
ครับผม
มีค่ายของตัวเองด้วยแถมสนับสนุนเยอะแยะมากมาย
ครับ ครับผม
นะเอางี้เลยว่าพี่ก๋วยปัจจุบันนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
ปัจจุบันอายุสามสิบสามครับ
สามสิบสามเอง
ครับ
โอ้ถือว่ายังเป็นดาวรุ่งเลยนะ
ครับ
นะคือต่อยมวยต่อยได้เลยนะบางคน
ครับ
นะพื้นเพทางบ้านครอบครัวอะไรเป็นไงครับพี่
ทำธุรกิจส่วนตัวครับ
อืม
ครับ
นะทำธุรกิจส่วนตัวก็
นะครับ
อ่าก็ทำอะไรเนี่ยบอกได้ไหมพี่
ค้าขายทั่วไปครับ
อ่านะแล้วเป็นไมอ่ะ
ครับ แล้วก็ลงทุนทำสวนทำอะไรด้วยครับ ครับ
อืมแล้วเป็นไงมาไงถึงแบบเข้ามาวงการมวยครับ
ชอบมาตั้งนานแล้วครับแล้วพอมีกำลังทรัพย์ก็เข้ามาสนับสนุนครับ
อืม อ๋อก็คือเป็นคนที่ชอบมวย
ใช่ครับชอบดูมวย
นะชอบไปคือตกหลุมรักมวยเนี่ยตั้งแต่ตอนไหนอะดูคู่ไหนหรือว่าชอบใครอะไรมาก่อน
ประมาณสิบปีแล้วครับ
อ่าดู muaythai
แล้วพอผมทำงานมีกำลังทรัพย์ก็เข้ามาสนับสนุนมวยครับ
อืมชอบดูมวยแบบมวยมวยแบบราชดำเนินลุมพินีเลยประมาณนี้ครับ
ใช่ครับช่องเจ็ดชอบดูมวยตู้ครับ
อ๋อ ชอบดูมวยตู้แล้วแบบมีความชื่นชอบในเรื่องของการแบบ การพนงพนันอะไรอย่างงี้ไหมฮะ
ยังไม่ค่อยครับแล้วก็มารู้จักกับฉัตรพลอยแล้วก็เข้าสนับสนุนเขา
อ่าอ่า อ่า
แล้วก็หาค่ายที่สนับสนุนเลยครับ
อ๋อก็คือมารู้จักกับนักมวยดังคือฉัตรพลอยสอพูลสวัสดิ์นี่แหละใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
ก็เลยพาเข้ามาต่อยอดเข้ามาเลยแต่ก่อนหน้านี้ก็คือใช้ชีวิตยังไงพี่ก็เป็นวัยรุ่นทั่วไปมีธุรกิจส่วนตัว
ใช่ครับผมเป็นมวยตัว วัยรุ่นทั่วไป ครับผม
นะเรียนอะไรก็อยู่กรุงเทพเป็นคนกรุงเทพ
อยู่กรุงเทพเป็นคนกรุงเทพครับบางคอแหลม
เขตเขตบางคอแหลมเนี่ยนะไม่งั้นคงไม่ใช่ก๋วยบางคอแหลมนะฮะ
ครับ
นะก็เรียกได้ว่าก็คือมีความชื่นชอบเลยผมก็นึกว่าอายุแบบเยอะนะสามสิบสามเอง
สามสิบสามครับ
นะแสดงว่าโอ้โหมีความชอบมวยมาก
ชอบมวยมาก
เออนะก็ดูมาตั้งแต่มวยตรงมวยตู้แล้วอย่างอื่นนะมีชอบอย่างอื่นบ้างไหมฮะ แบบกีฬาอื่นๆหรือว่ามีความชื่นชอบอะไรอย่างอื่นบ้างไหม
ชื่นชอบกีฬาต่อสู้ครับ
อืม
ครับ
นะก็ดูกีฬาต่อสู้มา
ครับ
จนเข้ามารู้จักกับฉัตรพลอยไปรู้จักกันได้ไงฮะ
ใช่ครับ ก็อยู่ใกล้กันด้วยครับ
อืมอืม
อยู่ใกล้กันก็รู้จักเพื่อนต่อเพื่อนก็ เริ่มมาคุยกันแล้วก็มาเชียร์น้องทุกไฟครับ
อ๋อแต่ว่าตอนที่รู้จักกันเนี่ยไม่ไม่นานขนาดนั้นถูกไหม
ประมาณเจ็ดปีนะครับเจ็ดปี
อ๋อก็รู้จักกันมานานนะฮะ
รู้จักมานาน
อ๋อจริงๆก็คือพอจะรู้จักอยู่วงการมวยมาบ้าง
ครับ
มาเชียร์มาดูในสนามสนามแต่ไม่ได้แบบทะลุร้อนแรงขนาดนี้
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะฮะมันเกิดอะไรขึ้นครับทำไมอยู่ๆเนี่ยโอ้โหขึ้นมาแบบพรวดเลยคือปีเดียวนะผมว่าน่าประมาณสักปีหนึ่ง
ประมาณสองปีแล้วครับ
อ่าประมาณสองปีเกิดอะไรขึ้นครับทำไมตั้งแต่ตอนแรกที่แบบมาแค่มาเชียร์แล้วเข้ามาสนับสนุนเยอะขนาดนี้
ใช่ครับ ผมสนับสนุนเด็กแล้วผมก็รักเด็กนะครับ
อืมอืม
สิงห์ทองน้อยตัวแรกของผม
สิงห์ทองน้อยก๋วยบางคอแหลม
ครับ
นะต่อยเพชรยินดี
ใช่ครับ
นะไปถูกใจอะไรสิงห์ทองน้อยฮะ
ก็เขาตอนแรกเขาอยู่กับลุงอุทิศครับ
อืม
แล้วเข้ามาเด็กมันสู้มันน่ารักผมก็เลยสนับสนุนมัน
อ๋อคือผมคือพี่ก๋วยเนี่ยมองเห็นถึงความตั้งใจความพยายามของเด็ก
นะครับ ใช่ครับ ครับ
นะก็อยากจะสนับสนุนเด็กไป
ครับ
เข้ามาสนับสนุนเนี่ยผมถามแบบคนไม่รู้เลยนะกันนะมันต้องใช้ทุนทรัพย์หรือว่ามันต้องใช้กำลังบารมีอะไรยังไงบ้างฮะ
ไม่ครับผมก็อัดฉีดกับบำรุงให้เด็ก
อืมก็คือมีมีเงินบำรุงให้
ครับ
หลังชกเสร็จชนะก็มีอัดฉีดให้
ใช่ครับ
นะถือว่าเป็นกำลังใจตรงนี้
ค่าเดินทางให้
อืมโอ้โหก็ถือว่าถ้ามีคนอย่างพี่ก๋วยเยอะๆเนี่ยวงการมวยก็จะดีขึ้นนะ
ครับ
นะมีกำลังทรัพย์เข้ามาดูแลนักมวย
ครับ
นะแล้วเรื่องของการแบบดูแลค่ายอะไรอย่างเงี้ยครับมีค่ายของตัวเองไหมฮะ
ผมอยู่กับปอพีรพัฒน์ครับเอามวยตัวเองมาซ้อมที่ที่นั่นทุกคนครับ
ที่มาที่ไปกับค่ายปอพีรพัฒน์เป็นไงบ้าง มารู้จักอะไรกันได้ไง
ก็ ผมรู้จักกับลุงสวัย แล้วเขาก็แนะนำบอกว่าค่ายนั้น เหลือมวยอยู่แค่สองคนผมก็เลยเอามวยผมมาซ้อมที่นี่ทั้งหมดครับ
ตอนนั้นเหลือใครบ้างฮะ
เหลือเพชรสมานกับฤทธิชัยครับ
โอ้โหนะซ้อมแบบเหงาๆเลย
ใช่ครับ
นะแล้วตอนนี้นี่มีมวยกี่คนแล้วครับ
เยอะมากครับประมาณห้าสิบได้ครับ
อืม ห้าสิบคน
รวมที่สนับสนุนทั้งทั้งหมดครับ
อ๋อคือที่ใช้สีเสื้อด้วยทั้งแบบดูแลก็ดูนั่นนะโอ้คือเป็นคนที่รักมวยมากแล้วเนี่ยถ้าอย่างเงี้ย
ใช่ครับ ใช่ครับผม ผมชอบครับ
เออนะนี่โอ้โหต้องซึ้งใจจริงๆนะ
ครับ
นะแล้วปัจจุบันเนี่ยก็คือที่เซ็นไว้เป็นมวยของตัวเองตามสมุดเนี่ยมีมีแล้วใช่ไหมฮะ
ประมาณสิบคนครับ
ประมาณสิบคนนะดูแลถูกต้องตามกฎหมาย
ครับ ครับ
และที่แบบสนับสนุนอีกรวมๆแล้วห้าสิบ
ห้าสิบประมาณห้าสิบคนครับ
นะ ผมขออนุญาตถามนิดนึงแล้วกันนะคือเข้ามาตรงเนี้ยคือหลายคนก็บอกโหเออมวยบางตัวเนี่ยมันก็แบบมีสู้มีไม่สู้มีนู่นนี่นั่นเนี่ยกับข้อครหาตรงนี้เนี่ยพี่ก๋วยจะตอบอะไรกับแฟนๆเหล่านี้บ้างฮะ
ผมทำเต็มที่ครับเต็มที่ที่สุดแล้วครับบางทีเด็กก็เขา ผมไม่รู้เขาคิดอะไรแบบผมตั้งใจทำมวยมากๆครับ
คือก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยเข้าใจตรงนี้
ใช่ผมสู้แบบสุดๆแล้วครับผม
อืม
ผมทำหน้าที่ผมดีที่สุดแล้วครับ
นะแต่วันชนะเนี่ยคนก็จะยินดีนะแต่วันไหนแพ้นี่เราก็
ใช่ครับ จมดินเลยครับ
โอ้โหรู้สึกยังไงบ้างครับตรงนี้
ผมรู้สึกท้อครับแบบบางครั้งก็เขาด่าแรงมากเขาหาว่าผมทำอย่าง อย่างงู้นอย่างนี้แต่ผมไม่เคยทำอย่างนั้น
นะเพราะเห็นน้องๆหรือว่าคนที่แบบเนี่ยก็ถ้าคนรู้จักพี่ก๋วยก็จะรู้สึกว่าเออคนนี้แบบ ดูแลถึงนะ
ใช่ครับผมดูแลหลายค่ายมากครับ
เออ นะครับอยากจะบอกอะไรกับแฟนๆมวยเหล่านี้บ้าง
บางครั้งผม ก็ไม่รู้ว่าทำไม ผลงานมันออกมาแบบนี้แต่ผมก็ทำเต็มที่แล้วครับผมกระตุ้นอะไรทุกอย่าง
อืม
มวยที่อยู่กับผมเองผมก็บำรุงอะไรอย่างดีครับ
นะ
ครับ
ก็อยู่ที่ผลงานอยู่ที่มวยก็ขอให้มันมองเป็นเกมกีฬาก็แล้วกัน
ใช่ครับผมผมทำเต็มที่ครับใช่ครับ
นะครับมีแพ้มีชนะ เออส่วนตัวที่ชนะเนี่ยแหมก็ยินดีกันนะ
ครับ
<laughs> ณเวลานี้เนี่ยที่ดูแลนักมวยมาโหมีเก่งๆ แบบที่มองแล้วเฮ้ยเด็กคนนี้เนี่ยน่าสนใจเนี่ยมีมีมีพอจะแนะนำให้แฟนมวยอยากจะติดตามบ้างไหม
นิวแสนชัยครับ
นิวแสนชัย
ครับ
โอ้นี่ชื่อเดิมของเพชรสมานเขาเลยนะ
ใช่ครับเขาอยู่กับเพชรสมานเลยครับ
อ๋อเหรอเด็กคนนี้นี่เป็นไงครับเคยต่อยศึกไหนอยู่ศึกไหนอะไรยังไง
ครับ สิบสามครั้งอ่ะต่อยเพชรยินดีครับ
สิบสามครั้งแล้ว
ครับ
นะฮะกำลังมาเลย
ใช่ครับ
โอ้โหนะนิวแสนชัยก๋วยบางคอแหลม
ครับ ครับ
ติดตามได้เลย
ได้ครับ
นะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะเรื่องราวของพี่ก๋วยเนี่ยก็คือเราก็อยากจะมาอัปเดตเพราะผมเองก็คือได้ยินชื่อทุกวันน่ะ
ครับ
นะเออตอนนี้นี่โอ้โหชื่อรู้ว่าติดตลาดแล้ว
ชกทุกศึกครับ
เออนะคือไปหมดนะสามยกห้ายก
ครับ
ทุกศึกทุกสาย
ครับ
นะมามวยทุกวันไม่เบื่อบ้างครับ
ผมชอบผมอยากมาเป็นกำลังใจให้เด็กครับ
เออ
ให้เด็กเขามีกำลังใจ
นะ
สู้
เออว่าทุกวันนี้เนี่ยนอกจากไปยืนอยู่ที่มุมนะเซียนมวยก็จะตะโกนแล้ว ก๋วยทำอย่างงู้นดิก๋วยทำอย่างนี้ดิทั้งนั้นที่มวยต่อยอยู่นะ
ใช่ครับ ครับผมว่า
กดดันไหมฮะกดดันไหม
ผมไม่ค่อยกดดันเท่าไหร่ครับผมว่าผมก็อัดฉีดก่อนชกแล้วผมบางทีผมก็เข้าไปดูแลนักมวยเองก็ ผมพยายามทำสู้ที่สุดครับ
ถือว่าเราทำเต็มที่แล้วนะ
ใช่ครับ
ผลงานจะออกมาเป็นไงก็อยากจะให้แฟนมวยเนี่ย ช่วยยอมรับตรงนี้กันหน่อย
ครับผมอยากให้เป็นกำลังใจฮะให้หน่อยครับผมไม่เคยทำเรื่องไม่ดีครับ
อืมนะถือว่าเราก็เต็มที่นะ
เต็มที่ครับ
ตลอดเวลา
แต่บางครั้งเด็กมันอยู่หลายที่ผม
อ่าอ่าอ่า
ผมไม่ได้เห็นเห็นการฝึกซ้อมเขามากเท่าไหร่ครับ
อืม แต่เราก็พร้อมจะเป็นแบ็คเป็นเบื้องหลังให้เขาเต็มที่อ่ะ
ผมเล่นมวยตัวเองตลอดครับ
นะ
ครับ
อยู่วงการมวยมาเนี่ยเอาว่าช่วงที่คุกคีจริงๆเนี่ยประมาณสักสองปีได้เห็น
สองปีครับสองปี
เห็นอะไรกับวงการมวยตรงนี้บ้าง มองวงการ muaythai ของเราเป็นยังไงบ้างครับ
มุมดีก็มีมุมไม่ดีก็มีครับ
ขอมุมดีก่อนแล้วกัน
ผมว่ามุมดีๆมันเยอะกว่ามุมที่มันไม่ดีครับผมว่า
อืมก็อย่างน้อยก็ได้สนับสนุนเด็กนะได้เห็นเด็กมีอนาคต
ใช่ครับให้เด็กมีรายได้มากขึ้นครับ
อืม
ผมทำมวยผมหักสิบเปอร์เซ็นต์เลยครับ
เออ
ใช่ครับ
นะหากเป็นค่าบำรุงบำรุง
หักหักหักให้มือเป้า
อ่า
บำรุงผมออกเองค่าข้าวผมออกเอง
โอ้โห
ผมชอบนี่ผมจ่ายเดือนนึงเยอะมากครับผม
นะนี่ โอ้โหนะคือผมก็ก็เห็นใจนะ
ครับ ครับ
นะแล้วตอนนี้เนี่ยมันอาจจะคืออาจจะอยู่ในช่วงที่ จะบอกว่ามันก็มีดีมีแย่นะ
ใช่ครับแต่ผมก็พยายามจะคัดแล้วครับอันไหนไม่ดีผมก็จะไม่ไม่สนับสนุนแล้วครับ
นะ อืม อ่าประสบการณ์ก็จะสอนให้เรา
ใช่ครับ
นะแล้วที่บอกว่ามุมไม่ดีของวงการมวยเนี่ยที่ที่สัมผัสมาเนี่ยคืออะไรครับ
เป็นการตัดสินนะครับบางครั้งผมผมโดนจนแบบบางครั้งมวยน่าชนะก็ให้แพ้ครับ ประมาณนี้ครับมันมันก็เสียกำลังใจในการทำ
อืม นะ
ครับ
คือคนมองกันเนี่ยคือคนส่วนใหญ่มองก็คิดว่ามวยเราน่าชนะ
ใช่ครับ
นะตรงนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่เราแบบแย่ที่สุด
ใช่ครับใช่ครับ
มีอะไรอยากจะบอกกับคณะกรรมการบ้างไหมครับแบบอยากจะเปลี่ยนแปลงอะไรตรงนี้บ้างไหม
อยากให้เขาบอกมาเลยครับว่าให้คะแนนเป็นภาพรวมหรือว่าให้คะแนนเป็นยกครับ
อืม
ผมจะได้ทำมวยถูกครับ
เนาะคำถามตรงนี้เนี่ยมันก็คาใจอ่ะไม่ใช่ว่าพี่ก๋วยคนเดียวหรอก
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับผมผมเพิ่งทำประสบการณ์ผมยังน้อยแบบว่า บางครั้งผมมองไม่ขาดครับ
อืม
ใช่ครับแบบอาวุธชนะแล้ว ต้องมีทรงมวยต้องมีราคาเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ
โอ้โห นะมันก็ยากนะสำหรับคนอายุสามสิบสามที่เข้ามา
ใช่ครับ ใช่ครับ
ณเวลานี้เนี่ยก็อย่างที่บอกมีท้อบ้างแต่ว่ามีถอยบ้างไหมครับเนี่ย คือคิดอยากจะเลิกออกจากวงการมวยบ้างไหมครับ
ถ้าเด็ก ของผมชุดนี้เลิกผมก็น่าจะพอแล้วครับ
โอ้โห
ใช่ผมรักเด็กชุดนี้มากผม ผมก็ทำเพื่อพวกเขาครับ
อืม
สู้เพื่อพวกเขาสู้ไปด้วยกัน
นะ
ครับ
อ่ะสุดท้ายครับอยากจะบอกอะไรกับแฟนๆมวยหรือว่าคนที่ฟังคลิปนี้อยู่บ้าง
ฝากติดตามแล้วให้กำลังใจหน่อยนะครับผมทำเต็มที่ที่สุดครับ
นะและนี่คือความในใจของก๋วยบางคอแหลมนะครับซึ่งผมเองเนี่ยก็ไม่ได้รู้จักนะครับแล้วก็วันนี้เนี่ยก็ได้มาคุยแบบเซอร์ไพรส์เลยกระทันหันเลยเพราะว่าแขกรับเชิญของเราที่เป็นตัวหลักเนี่ยวันนี้เนี่ยไม่ว่างพอดีแล้วพี่ก๋วยเนี่ยมาดูมวยพอดีผมก็ขอเวลาเขาแป๊บหนึ่งนะครับเพื่อที่จะอยากจะรู้ความรู้สึกนะครับแล้ววันนี้เนี่ยผมเชื่อว่าแฟนมวยหลายๆคนรวมไปถึงผมเองที่นั่งตรงนี้ด้วยนะก็น่าจะรู้ถึงความรู้สึกของชายที่ชื่อก๋วยบางคอแหลมแล้วครับและนี่คือทั้งหมดของคลิปนี้ในวันนี้ของเรานะครับก็หวังว่าให้กำลังใจกันหน่อยแล้วกันเนาะ
ทำเลย ครับ
นะคอมเมนต์เข้ามาครับเพราะว่าบางทีเนี่ยคนทำมวยเนี่ย
ผมอ่านอ่านคอมเมนต์แล้วมันท้อมากครับพี่ผมท้อมากผมผมไม่อยากจะเปิดอ่านเลยผมก็แพ้มาเนี่ยผมจะให้เด็ก
อ่า นะ
ลองอ่านคอมเมนต์ดูว่าเขาด่าผมนะไม่ได้ด่าเด็กนะด่าผม
เออ อืมพูดหยาบๆก็คือเขาด่ากูไม่ได้ด่ามึงนะ
ครับ
เออนะครับแต่ว่านะก็
ผมพยายามทำให้มันดีขึ้นครับ
อ่ะก็หวังว่าอนาคตนะครับเราจะไม่เห็นว่าชายที่ชื่อก๋วยบางคอแหลมเนี่ยมาแล้วก็ไป
ครับ
อยากจะให้อยู่แล้วก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นเบื้องหลังเป็นกำลังใจให้กับน้องๆมวยต่อไป
ครับผม
นะครับอ่ะวันนี้คลิปของเราก็ประมาณนี้ครับขอบคุณทุกท่านที่ตามรับชมเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับวันนี้นี่ขอบคุณสถานที่ด้วยนะครับจากโรงเรียนนานาชาติโรงเรียน muaythai รังสิตนะครับวันนี้ทางผมวิชัยไทยตรงแล้วก็ทีมงานของเราต้องลาไปก่อนนะครับขอบคุณพี่ก๋วยด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ
นะเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ ได้ขอบคุณครับสู้ๆครับผม